นี้เนี่ยช่วงหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้แถลง พร้อมกับแกนนำที่จัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับ สื่อก็นึกว่าเอ๊ะจะจบแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าเพื่อไทยเขามีประชุมสสกันต่อ
อืม ใช่ค่ะ
ปรากฏคุณเศรษฐาทวีสินฮะแถลงด่วนก่อนที่จะมีการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยนะครับ
นี่
นี่ครับช่วงบ่าย3 โมงวันนี้ครับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยทั้งคุณเศรษฐาทวีสินนี่ต้องเรียกว่าว่าที่นายกเศรษฐา
อาพรุ่งนี้แล้วไง
เรียกรอเลย
ใช่ไหมคะ
นะฮะแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ได้เข้าร่วมประชุมสสของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับช่วงแรกคุณหมอชลน่านก็ชี้แจงให้สสของพรรคได้ทราบถึงการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันของ 11 พรรค 314 เสียง ส่วนคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาพรรคก็กำชับสสทุกคนให้เข้าร่วมประชุมในวันพรุ่งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับจากนั้นช็อตไฮไลท์ก็มา คุณเศรษฐาทวีสินครับได้ลุกขึ้นมาพูดเปิดใจ มันเป็นช่วงแรกที่อนุญาตให้สื่อนั้นเก็บภาพและเสียงได้
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะประชุมกันกับสสอันนี้สื่อต้องออกนะฮะ
อืม
ปรากฏคุณเศรษฐาเนี่ยลุกขึ้นมาพูดว่าวันนี้ผลการเลือกตั้งออกมาชัดเจนเราได้ 141 เสียงไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไม่แลนสไลด์ ดังนั้นเราไม่ได้โกหกประชาชนแต่จำเป็นต้องกลืนเลือด เราต้องลืมวาทกรรมมีลุงไม่มีเราเพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับประชาชนให้ได้เพราะ 9 ปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลเห็นชัดว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิมครับ
วันนี้ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเรื่องการใช้วาทกรรมเรื่องการใช้ สังคมโซเชียล ในการด้อยค่าพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวผมเองก็เจ็บพอกับพวกท่านทุกคน แต่เราอยู่ในสังคมของความเป็นจริง ยังมีคนอีก เกษตรกรอีก นับ10 ล้านคน ซึ่งคอยการจัดตั้งรัฐบาล คอยนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนนะฮะว่าความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยหลายท่านก็ถามไถ่เข้ามาเยอะว่าไอ้ประโยคที่คุณเศรษฐาบอกว่าเราไม่ได้โกหกประชาชนแต่จำเป็นต้องกลืนเลือด
อืม
แปลไทยเป็นไทยว่าอะไร ใช่ไหมฮะ
มันขัดแย้งกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
นะรวมไปถึงอีกหลายๆเรื่องด้วยเนี่ยนะครับแต่โอเคละในเมื่อตอนนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปคุณเศรษฐาระบุด้วยว่าวันนี้ขอให้ทุกคนอยู่กับความเป็นจริงต้องกราบขอร้องขอให้สสทุกคนเนี่ยเมื่อลงพื้นที่ให้อธิบายกับประชาชนในพื้นที่ถึงความจำเป็นความมุ่งมั่นความจริงใจว่าพวกเราทุกคนตั้งใจจะทำให้เดินไปข้างหน้าให้ได้เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอันนี้ถ้าแปลไทยเป็นไทยก็อาจจะหมายความว่า ต้องไปอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจด้วยนะ
ต้องไปบอกต่อด้วยแหละใช่ไหมคะ
ทำไมต้องจับมือกับสองลุงอ่ะ
เออ
แปลได้อย่างนี้
ค่ะ
จากนั้นครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็ออกมาพูดเช่นกันบอกว่าขอให้สสทุกคนทำหน้าที่วันพรุ่งนี้อย่างดีที่สุดส่วนเรื่องคุณทักษิณเดินทางกลับวันพรุ่งนี้ตัวเองจะคอยอัปเดตสถานการณ์อยู่เป็นระยะครับ
ก็ขอให้ทุกคน ได้ทำหน้าที่ในสภากันอย่างเต็มที่นะคะอิงส่งกำลังใจให้เช่นกัน แล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ย อิงจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะอิงรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงรู้ว่าทุกคนส่งกำลังใจให้อิงและครอบครัวอย่างมากนะคะก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนกังวลใจนะคะว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่อดทน ร่วมกันมาถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้เราเนี่ย เดินหน้าต่อมีกำลังใจเต็มร้อยเต็มเปี่ยมนะคะ สู้ด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะขอบพระคุณทุกคนจากใจค่ะ ก็ขอ
วันนี้เหมือนได้เห็นหลายท่านเปิดใจเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะคุณเศรษฐาเอ่ยคุณอุ๊งอิ๊งเอ่ยคุณหมอชลน่านก็เปิดใจนะ
เอ้าที่
ในระหว่างการแถลงเนี่ยวันนี้คือนักข่าวไปรอถามอะประเด็นก็คือ
นี่
หมอชลน่านลาออกกี่โมง
ทุกคนอยากรู้
อยากรู้เรื่องนี้วันนี้คุณหมอชลน่านตอบเรื่องนี้นะคะหลังการแถลงข่าวบอกว่าพร้อมลาออกแต่ขอจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จก่อน
ครับ อ๋อ
แล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยที่มีการเสนอในวันที่จะมีการเสนอชื่อคณะรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จสิ้นก็จะประกาศอย่างเป็นทางการในทันทีค่ะย้ำว่าจำเป็นต้องจับมือ2พรรคลุงก็คือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเพื่อให้ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จทีนี้สื่อก็ถามบอกว่า แล้วหมอจะลาออกจากหัวหน้าพรรคหรือว่าตำแหน่งสสด้วยเลยหรือเปล่า
ครับ
คุณหมอชลน่านบอกว่าประกาศอะไรไว้ก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่เคยประกาศไว้ค่ะ
ผมตั้งใจที่จะประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ปฏิเสธเพื่อจะไม่ลาออกได้ครับ
เมื่อไหร่ครับ
ยินดีลาออกแน่นอน แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคมันเป็นกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของเพื่อไทยให้สำเร็จ วันที่เสนอชื่อส่วนของ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับผมประกาศเป็นทางการทันทีนะครับ
เจตจำนงการลาออกนี่คือลาออกจากความเป็นสสหรือแค่หัวหน้าพรรคคะพี่หมอ
แล้วจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีไหมครับ
อะไรนะ
เจตจำนงในการลาออกค่ะลาออกใน
ผมประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ยนักข่าวแอบถามเนาะว่าเอ๊ะแล้วจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่า
โอ้โห ฮะ ครับ
คุณหมอชลน่านก็ไม่ได้ตอบนะคะ
ใช่คือข่าวลือเยอะว่าคุณหมอลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยจะไปเป็นรัฐมนตรีแล้วสสก็จะไม่ได้ลาออกด้วยเพราะว่าเป็นสสเขตอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ก็เนี่ยแต่ได้บอกว่าประกาศอะไรไว้ก็จะรับผิดชอบอย่างนั้น
ก็แค่หัวหน้าพรรคแหละถ้าอย่างนั้น
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอดู
นะ อ้าวส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลกันบ้าง
ค่ะ
เห็นว่าได้โควต้า4+4 ตามข่าวที่ออกมาเลย
วันนี้ที่แถลงไปใช่ไหมคะ
ปรากฏนักข่าวก็ไปถามได้กระทรวงไหนกระทรวงเดิมหรือเปล่าคุณอนุทินก็บอกว่าก็อยากได้กระทรวงเดิมนะยื่นข้อเสนอไปว่าต้องการทำงานต่อในกระทรวงเดิมแต่ยังไม่สามารถสรุปชัดเจนได้เพราะยังคงต้องหารือกับพรรคร่วมก่อนแต่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนกับการทำงานร่วมกันต้องเชื่อใจกันครับ
เออ ค่ะ
เราก็ยื่นไปแล้วก็อยาก ได้ทำงานต่อ แล้วก็คุยแค่นี้ ต้องเชื่อใจกันนะ
ยื่นกระทรวงเดิมไปเหรอครับ
เราก็ยื่นข้อเสนอไป นะครับเราได้ทำงานต่อได้ แต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ การหารือกับทางพรรคร่วมซึ่งพรรคร่วมก็ต้องไปหารือกับพรรคร่วมอื่นๆด้วยพรรคแกนก็ต้องไปหารือกับพรรคร่วมอื่นๆตรงนี้ คงยังต้องใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งนะ
นี่ครับก็ถือว่าพูดชัดเจนนะฮะว่าก็ยื่นไปนะครับนอกจากนี้คุณอนุทินยังปฏิเสธตอบคำถามกระแสข่าวที่ว่าภูมิใจไทยอยากจะได้ตำแหน่งในกระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม
ย้ำว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เพราะว่าตำแหน่งต่างๆเป็นเรื่องของการโปรดเกล้าคุณอนุทินก็มั่นใจว่าการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้จะไม่มีปัญหาและเป็นไปด้วยความราบรื่น
ค่ะ
นักข่าวก็พยายามจะถามว่าแล้วจะตกมาที่พรรคอันดับ3ในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยเลยหรือเปล่า
มันเป็นไปได้ไงใช่ไหม
ใช่ไหมสมมุติคุณเศรษฐาโหวตไม่ผ่านพรุ่งนี้
เออ
คุณอนุทินบอกว่าทุกขั้นตอนจะทำตามมารยาททางการเมืองให้มากที่สุดนะฮะแต่ผมขอเดานะ
อืม ค่ะ
ผมว่าไม่น่าถึงแล้วจากไหนรู้ไหมจากภาพที่คุณเนวินไปวันนี้
ใช่ไหมไปตรวจเองเลยอ่ะนะคะ
ครับ